ความนิ่งของเครื่องยนต์ครับ สังเกตเหรียญอาจจะสั่นนิดๆนะครับ
วันนี้ Luxman Thailand จะพาทุกท่านมารีวิวการเปิดตัวของรถยนต์แบบ Ultra Luxury SUV รุ่นพิเศษของ Rolls Royce นั่นก็คือ Cullinan Black Badge
โอ้โห พุ่งเลย แต่พุ่งแบบผู้ดีผู้ดี
นับว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ผมได้มีโอกาสจะมารีวิวการซื้อรถ Rolls Royce ครับเป็นครั้งแรกของผมนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ
ตอนนี้พี่อยากจะ config เพิ่มเติมนะฮะจะต้องทำยังไงต่อครับ
ได้ครับ ได้ครับอันดับแรกก็เดี๋ยวเรียนเชิญที่มุม
Rolls Royce Lounge ครับ
เป็นมุม config เลยครับ
อ๋อครับเมื่อกี้ดูรถกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
ทั้งภายนอกภายในนะครับของเจ้า Cullinan Black Badge คันล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลยนะครับ และวันนี้ต้องขออนุญาตให้น้องเส้นครับมา config Rolls Royce Cullinan Black Badge ให้พี่อีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าพี่ดูแล้วมันยังร้อนๆอยู่
ได้เลยครับ ไม่ถูกใจ อยากจะเพิ่มอะไรหน่อย
<laughs> ต้องเพิ่มมาอีก
ได้เลยครับ
นะครับ มาดูกันว่าการ config รถ Rolls Royce จะเป็นอย่างไรนะครับ
เริ่มต้นเลยเนี่ยพอเราเข้ามาที่โปรแกรม Config ของ Rolls Royce เราเลือกรุ่นที่เป็น Cullinan Black Badge ปุ๊บเนี่ยนะครับ
ฮะ
ทาง Rolls Royce เนี่ยก็จะมีเหมือนเป็น Inspire Spec ให้ กับลูกค้าเลือก Rolls Royce Config มาให้ละเป็นตัวอย่างนะครับ
Inspire Spec เป็นตัวอย่าง config เป็นตัวอย่างมาให้
ใช่ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าเป็นแบบ
นะครับ
High Contrast แบบแรงๆหน่อย สีแบบแรงๆหน่อยตัดกันเยอะๆ
ฮะ
หรือเป็น Low Contrast ก็ได้นะครับ
อ๋อขอดู high
พอ High Contrast เนี่ยก็กดเข้าไปที่ option แรก
อ๋อมีให้เลือกเต็มเลยนี่
ใช่ครับ เต็มเลยฮะจะมีให้เลือก
นะฮะ อันแรกนี่คืออะไรเนี่ย King of the Night
King of the Night ใช่ครับ
โอ้โห รถสีดำ
รถสีดำครับ
นะครับ ตัดด้วย Interior ใช่ไหมฮะโอ้โห
Interior เนี่ยฮะ Interior ก็จะดูแบบเป็น High Contrast นิดนึง
นะฮะ สวยสวย
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากให้ทาง Rolls Royce เลือกให้ก็จะมีแพ็กเกจให้เลือก
เห็นไหมลูกค้าอาจจะงง
อาจจะ
จนเลือกไม่ถูกไงใช่ไหม
ใช่
เลย
ครับ
ทำมาให้ก่อน
มาทำให้ก่อนนะครับสมมุติเราเลือกรถละสีภายนอกเนี่ย
เป็นไอเดียก่อน สีภายนอก
Black Badge จริงๆ ก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่สีดำเท่านั้นแล้วฮะ
อ๋อ
นะครับ พี่แม่สามารถเลือกได้
โอ้กี่สีฮะเนี่ย
อันนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 40-50 สี
40-50 สีเลยนะครับ
ใช่ครับ แต่ถ้า standard เนี่ยจะอยู่ที่หมวดนี้ถึงหมวดนี้เท่านั้นครับ
อ๋อ
นอกนั้นจะเป็น Commission Color แล้วก็ Special Color ทั้งหมด
ฮะ ซึ่งอย่าง Special Color เนี่ย
ครับ
เพิ่มตังค์อีกเท่าไหร่
ประมาณ 2 ล้านบาท
2 ล้านบาทนะครับสีอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ สีอะไรก็ได้ครับ สีอะไรก็ได้
สมมติโอ๊ยพี่อยากได้สีสีน้ำเงินสูทพี่อย่างเงี้ย
แต่ ได้ครับ
เอาไปแมทช์ได้เลยใช่ไหม
ใช่อันนั้นจะเข้าโหมด bespoke เลยจะต้
เอา bespoke อันนี้อีกระดับหนึ่ง
องจ่าย ใช่ครับ จ่ายเป็นเขาเรียกค่านักเลง
โอ้โห
<laughs> ในการทำ bespoke สีขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ใช่ครับ จ่ายเริ่มต้นเลย 500,000 บาท ยังไม่รวมค่าทำสี ใช่ครับ
แพงกว่านี้อีก
แพงกว่า
แพงกว่านี้
แพงกว่าครับ
อันนี้ก็2 ล้านแล้ว
2 ล้านแล้วครับ พี่แมนลองเลือกสีไหมฮะ อยากลองสีไหนเป็นพิเศษไหมครับ Magma Red ไหมฮะ
ลอง Magma Red
ครับสีแดง Magma Red เนี่ยฮะ
โอ้โห
ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ก็แปลกดี
ก็ตัดดำ
นะฮะ
แดงตัดดำขอบอะไรดำหมด
ออกดูไบเลยนะฮะ
ใช่ ครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเลือกสีพอภายนอกนะฮะก็จะสามารถเลือก
ครับ
coach line
อ๋อ coach line คือเส้น
เส้นครับโรลส์รอยก็จะ
เส้น ลาก
เอกลักษณ์เลยคือ Mr. Marcot ใช่ครับอยากให้ Mr.
มิสมาคอต
Marcot ขีดเส้น
มาคอต
สีอะไรเลือกสีได้อีกครับ นี่ครับสีก็จะมีตามนี้เป็น
หนึ่งเส้นหรือสองเส้น
1เส้นหรือ2เส้นใช่ครับที่มัน
ซึ่งเส้นเนี่ยคือลากด้วยมือ
ลากด้วยมือครับตั้งแต่หน้ารถไปถึงท้ายรถเลย
ไม่ใช้เครื่องนะใช้มือเนี่ยฝีมือมากเลย
ใช่ครับ ใช้มือ ตอนนี้เขากำลัง
train อ่ะ
train รุ่นลูกเขาอยู่ครับ
อ๋อ train รุ่นลูก
ใช่ถ้าเป็น Rolls Royce รุ่นใหม่ๆหรือ Production ที่เป็น 2020 เนี่ยครับส่วนใหญ่เป็นฝีมือลูกภายนอกเลยนะครับก็จะมีเรื่องของล้อนะครับ
ล้อ
ซึ่งถ้าเป็นรุ่น Cullinan Black Badge เนี่ยก็จะ fix ล้อมาให้เลย
fix เลยลายนี้เลย
ลายนี้ลายเดียว
นะห้ามเปลี่ยน
ห้ามเปลี่ยน
แต่สามารถเติมเส้นได้
เติมใช่ครับตรง center นี้นะฮะก็จะเป็น wheel detailing
ฮะ
ครับก็จะเข้าไปเลยว่าตัวนี้ก็จะเป็น caliper brake
เอาเบรกเลือกได้ด้วยเท่านั้น
ใช่ครับ ดำหรือแดงนะครับเลือกได้ตรงกลางของ center wheel เนี่ยเลือกให้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้สมมติเลือกเลย
อ๋อ เป็น สีเดียวกับรถ เสียตังค์เท่าไหร่เลือกเป็นสีเดียวกับรถ
option นี้อยู่ที่ 300,000 บาทครับ
300,000 4 อัน
ใช่ครับ 4อันครับก็
เนี่ยตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับล้อก็จะเป็นสีแดงละแล้วก็จะมี pinstripe สีเหลืองเพิ่มขึ้นมา
แดง
นางฟ้าครับ Spirit of Ecstasy ถ้าเป็น
นางฟ้า Black Badge
Black Badge เนี่ยเราก็จะเลือกให้อย่างเดียวเลย
fix เลย
เป็น Black Chrome อย่างเดียว
เป็น Black Chrome
แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นก็สามารถเลือกเป็นGold ก็ได้เป็น Silver ได้ครับหรือเป็นแก้วเนี่ยเคยมีแต่เพิ่ง discontinue ไปเมื่อปีที่แล้ว
โอ้ได้หมด เป็นแก้วก็มี อ๋อ เพราะมันไม่ทนมันอาจจะแตกได้
คือพอมันเป็นโลหะครับโลหะยึดกับแท่นโลหะเนี่ยมันสามารถยึดกันได้เป็นเนื้อเดียวกันได้
อ๋อ
แต่พอเป็นคริสตัลยึดกับโลหะเนี่ยมันยึดกันไม่ได้
ฮะ
100% เวลา
อ๋อ
accident เนี่ยนางฟ้าอาจจะปลิวมาโดนกระจกได้
อ๋อปลิวได้ อ๋อ
ใช่ครับเพื่อเหตุผลความปลอดภัยเลย
อันตรายอันตราย
discontinue ไป ต่อไปก็จะมี satin bonnet ที่มีอยู่ใน Rolls Royce แทบทุกรุ่นนะฮะ
อ่า
โดยปกติถ้าเป็นรุ่น Ghost หรือ Red เนี่ยครับ satin bonnet จะยาวถึงขอบนี้เลย
ฮะ ใช
แต่เฉพาะรุ่น
่
Cullinan คือเฉพาะฝากระโปรง
อ่า
ซึ่งเป็นอลูมิเนียม blood พอภายในปุ๊บเนี่ย interior เนี่ยก็สามารถเลือกได้ครับ ภายในเดี๋ยว
โอ้โห
นี่ครับ
เออ
<laughs> ก็จะเป็น Hotspur Red สีแดง
ฮะ
ตัดด้วยสี Forge Yellow ด้านใน
อ่า
ก็อาจจะดูแรงไปหน่อย
<laughs> ดูไบ
ดูไป
ที่วันนั้นเสนอพี่อ่ะที่เป็นบันไดอ่ะที่มีไฟอ่ะ
อ๋อ บันไดที่มีไฟมีครับมีเป็น option อยู่
อ่า
เดี๋ยวผมเลือก
อันเท่าไหร่นะนั่นอ่ะ ที่บอก
700,000นะครับ
700,000
ใช่ครับ บันได
4 อัน
4อันครับ 700,000
โอ้โหอยู่ในแพ็กเกจหรือว่า
อยู่ในแพ็กเกจครับ อยู่ในแพ็กเกจมาให้ไม่ต้องเสียตังค์ครับนอกจากว่าพี่แมนจะเลือกให้มันเป็นสแตนเลสเงา
ไม่ต้องเสียตังค์นะ อ่า เพิ่มอีก700,000 เลย
เพิ่มอีก 700,000 ค่าไปขัดให้มันเงา
โอ้โห
ครับ <laughs> อย่างคันนี้เนี่ยไม่ได้มี option ที่เป็น Shooting Star มา
อ่า
แต่ถ้าเกิด
เอาดิ Shooting Star ต้องเอา
อยากจะ เลือก Shooting Star ต้องเอาใช่ไหมครับ
ไม่พลาดไม่ได้เลย
Shooting Star
ขอเลย
ก็จะเลือกเป็น panoramic glass roof คันนี้เลือกเป็น panoramic glass roof อยู่ แต่ถ้าเกิดเป็น shooting star ก็จะเป็นแบบนี้
โอ้โห มันรวมมาแล้วรวมมาแล้ว
Starlight
ถูกไหม
มาพร้อมกับใช่ครับ Shooting Star
Starlight Headliner
ครับ
กับ Shooting Star รวมกันเรียกว่า
ใช่ครับ
Shooting Star Headliner
Headliner ถูกต้องครับ
อ๋อ
ความพิเศษของมันก็คือจากปกติเนี่ย1,350 ดวง fiber optic อันนี้ก็จะเพิ่มไปอีก
ดวง
25 เส้น
เพิ่มอีก 25 เส้น
ใช่ครับเป็น 1,375 เส้น
แล้วมันจะวิ่งด้วย
วิ่งครับทุกๆประมาณสัก3นาทีหรือตั้งได้ครับ
วิ่งด้วย
มันตั้งความถี่ได้
อ๋อ มันจะฟิวฟิว
มันจะฟิววิ่งไปรอบๆเรา
แล้วมีกี่สี
สีเดียวนะครับ เราจะ dim ตามความสว่างของดวงดาวจริงๆ
อ้าว อันเนี้ยเท่าไหร่ Shooting Star Headliner
Starlight Shooting Star Headliner เนี่ยเพิ่มอีก 2 ล้านบาทครับ
2 ล้านบาท
ใช่ครับ
เพิ่มเข้าไป
เพิ่มเข้าไป
แต่ถ้า standard อะเป็น glass roof glass sunroof
Glass Roof เนี่ยเราเป็น FOC ให้ Free of Charge ให้
Free of charge ไม่เสียตังค์
ใช่ครับไม่เสียตังค์
Rolls Royce ถ้าไม่มี Starlight <laughs> มัน
Rolls Royce ต้องมีดาวใช่ไหมครับ
ไม่สุดมันไม่สุด
ต้องมีดาว
นะฮะ
option นี้เนี่ยจะเป็นกล่องอยู่ด้านหลังครับ
ครับ
โรลส์รอยจะ bespoke กล่องมาให้กล่องหนึ่ง ซึ่งสามารถเก็บเก้าอี้ได้ 2 ตัวครับ แล้วก็จะมีโต๊ะวางแชมเปญหรือวางของได้อีกตัวหนึ่งให้นะครับ ก็เวลาเก็บเนี่ยกดปุ่มครับ มันจะเป็นไฟฟ้าเลย ม้วนเข้าไป
พับ
ใช่ครับ เวลาจะใช้งานก็กดมันก็จะม้วนออกมา
ม้วนออกมา
ครับ แล้วก็เปิดนั่ง
นะฮะ
ชมวิวได้ครับ
เท่าไหร่ครับอันนี้ขออีกทีนึง
option นี้ถ้าลูกค้าต้องการเนี่ยเลือกได้เนี่ยราคาล่าสุดอยู่ที่2ล้าน8ครับ
2.8 ล้าน
ใช่ครับสำหรับ Cullinan Wheeling Suite <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางลูกค้าก็ชอบ
นะฮะ
บางลูกค้าก
ไม่จำเป็น
็ คิดว่าไม่จำเป็นครับ เพราะจริงๆแล้วไอ้ถาดด้านหลังตรงบูธตรงนี้ครับสามารถรับน้ำหนักได้ 300 กิโลอยู่แล้ว
300 กิโล
ใช่ครับ นั่งได้สบายๆใช่ครับ
สบายสบาย
ร่มเนี่ยก็ลูกค้าก็ยังสามารถ config หรือ bespoke ร่มได้อีกนะฮะ
config ล่มอีก
ไม่ว่าจะเป็นสีกุ้นขอบสีปลอกของร่มนะฮะ
อ๋อ สีปลอกก็ได้
หรือต้องการสลักชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถเลือกได้หมด
เท่าไหร่ฮะ
option เนี้ยตั้งแต่เปิดมายังไม่มีลูกค้าท่านไหนสั่งแต่ราคาเนี่ยเฉพาะพอเลือกเป็น
อ๋อยังไม่มีสั่ง
bespoke แบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็เพิ่มอยู่ที่ 100,000 บาท เพิ่มก่อนนะครับ
อ๋อ 100,000
100,000 บาท แล้วก็ค่อยใส่ไปเรื่อย เช่นปลอกนี้เพิ่ม 50,000 บาทนะครับ stitching piping เพิ่มอีก 50,000 บาท อะไรอย่างเงี้ยครับ headrest ครับ ก็
ปัก
ใช่ครับ สมมุติว่าพี่แมนเนี่ยไม่ชอบ RR
มัน
อยากใส่ชื่อตัวเอง หรืออยากใส่ Luxman อะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถ bespoke คำพูดหรือโลโก้ของตัวเองใส่ลงไปได้
ได้ เท่าไหร่ ใส่สมมติใส่ Luxman Thailand
อันนี้เนี่ยเวลาเราเลือกอันนี้เนี่ยมันจะเข้าไปโหมด bespoke interior ก็คือเสียค่า
อ๋อ
bespoke ไปละ 500,000
500,000
เสร็จปุ๊บจะเลือก RR เนี้ยหรือจะเป็นโลโก้อย่างเงี้ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของการพิมพ์
มันมีทั้งแบบปักกับแบบปั๊มนูน
ปั๊มนูนใช่ครับมี 2 อย่าง
อันไหนแพงกว่ากัน
ปั๊มนูนแพงกว่าผ้าคลุมรถนะครับแบตเตอรี่
ผ้าคลุม Rolls Royce เท่าไหร่
ผ้าคลุม Rolls Royce แพงมากครับ ใช่ครับ
เท่าไหร่
ผ้าคลุม Rolls Royce เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นภายในคือกันแดดกันฝนได้กับจอดในร่มกันฝุ่น
กันฝุ่น
ใช่ครับ ถ้ากันแดดกันฝนเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 170,000 บาท
170,000
ใช่ครับผ้าคลุมรถ แต่ถ้าเกิดเป็นผ้าคลุม
กันฝุ่นกันฝุ่น
กันฝุ่นคือ indoor เนี่ยอันนี้แพงมาก 300,000 กว่าบาท
300,000 บาท
ใช่ครับ มันจะเป็นเขาเรียกเหมือน slim fit เลยครับ ใส่แล้ว shape รถจะสวยเลยใช่ครับ
พอดีเลย อ๋อ
จะรัดตึงเลยสวย
มีหูฟังด้วย
มีหูฟังได้
หูฟังอันเท่าไหร่
หูฟังเนี่ยยังมีขายที่พารากอนนะครับ
เอามีด้วยเหรอ
ใช่ครับ ไม่แพงครับ 20,000 กว่าบาท
อ๋อไม่แพง
ใช่ครับ
เป็นไร้สาย
เป็นไร้สายครับ เดี๋ยวมาดู Rolls Royce ของพี่แมนนะฮะว่าหน้าตาเป็นไง
ตกลงจะสีแดงนะ
<laughs> พี่แมน
สีเหลืองไม่มีใช่ไหม
สีเหลืองก็มีครับ
เวลาสีดำเหมือนกันแต่ภายในอ่ะขอแดง
ตอนนี้ ภายในขอแดง ได้ครับ secondary เป็น
ดำไหมดำ
ดำนะครับ
ดำแดงดำ
อ๋อก็ not bad นะครับ ได้อยู่
แดงดำ
ครับ
ประมาณเนี้ยตัว technical fiber ก็ประมาณนี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัว ไอ้ viewing
นี่ครับ technical fiber ประมาณนี้ครับ
สวยสวย แล้วก็ตัวเก้าอี้ข้างหลัง
Wearing suit
viewing suit
ครับ เลือกสีได้
ก็สีแดง
สีแดงนะครับ
นี่สวย
สวยเลยครับครับ ภายนอก ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของรถพี่แมน หน้ารถข้างรถนะครับ หลังรถนะครับ ส่วน interior ด้านในเนี่ย ก็จะเป็นสีแดง Hotspur Red ภายใน
แต่เสร็จตรงนี้
เป็นประมาณนี้
config หน้าจอเสร็จ
ครับ
ลูกค้าจะได้ดูไหมฮะ
ได้ดูครับเรา
ดูของจริงไหม
ใช่ครับ เราจะทาบตัวอย่างหนังตัวอย่างสี
ขอดูของจริงด้วย
ครับตัวอย่าง
อ้าวตอนนี้เราก็มาเลือกดูของจริงเลยดีกว่าฮะ
ครับ
เส้นดูสีรถก่อน
ของจริงเนี่ย สีรถเนี่ยก็
สีรถดำเป็นไง
ของพี่แมนนะครับ ตามด้วยก็เลือกสีดำนะฮะก็จะมีสีดำอยู่สีดำครับพอสีดำปุ๊บแล้วก็
มา match
เอามาทาบมา matching หน่อยตรงนี้
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นแผ่นแม่เหล็กครับ
เอาแผ่นแม่เหล็กอ๋อ
ใช่ครับก็มาทาบสีว่าเป็นสีดำ
มาทาบไว้ก่อน
เสร็จปุ๊บหนังพี่แมนเลือกHotspur
หนัง
Red
Hotspur Red
ใช่ครับ Hotspur Red ก็เป็นเบอร์นี้นะครับ
นะครับดูหนัง ฮะ อ๋อจะมาเทียบ
ใช่ครับ
นี่คือ interior
Interior ครับมีช่องใส่
หลักนะฮะอ๋อมันมีที่เสียบเลยนะครับ
ใช่ครับ เหมือนเรา bespoke suit เลยครับ
ครับ
ก็จะเป็นสีดำตัดด้วย Hotspur Red นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยพร
พรม
มก็จะเป็นพรมสีดำ
สีดำ
ขนยาวใช่ไหมครับพี่แมนชอบขนยาวนะครับเป็นอย่างนี้สีดำนุ่มๆนะ
ขนยาวเลย นะฮะนุ่มมากโอ้โหนี่ฟูมาก
ครับ
ฟูนุ่ม
เราทาบตรงนี้ไว้ก่อน
ฮะ
ครับ
เป็นแม่เหล็ก
นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย วีเนียหรือด้านในเนี่ยเป็น Technical Fiber
Technical Fiber มี 2ลายใช่ไหม
นะครับ มี2ลายครับ
มี2ลายให้เลือกเอาลายไหนดีอันนี้ดีกว่า
ใช่ นี่ครับจะเห็น
มันดูมีมิติ
ลายของเขามากหน่อย ก็วางทาบกันเลย ครับ ก็ Mood and Tone ก็จะเป็นประมาณนี้สีดำวีเนียพรมอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ ฮะ exterior interior และไฮไลท์เลยไฮไลท์
Starlight ใช่ไหมครับ
Starlight เนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
Starlight ก็เป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โห
ปกติก็ 1,350 ดวงนะครับ แต่ถ้าเป็
1,350
น Shooting Star ด้วยเนี่ย ก็จะเพิ่มเส้น
ฮะ
fiber optic มาอีก 25 เส้น
มันอยู่ตรงไหนอะ Shooting Star
Shooting Star เนี่ย มันจะแอบอยู่ในนี้ครับ เป็นเส้นอยู่เลย
เนาะ
นะครับเวลาวิ่งเนี่ยเขาจะใส่โปรแกรมให้มันวิ่งดาวตกฟิวฟิวทุกมุม
อ๋อ
25 มุม random เอาก็เราจำลองมาจากดวงดาวบนท้องฟ้าจริงๆ
2 ล้าน <laughs> ออปชันนี้2 ล้านนะครับ มันแบบ ต้องมี
ต้องมีครับ
ไม่มีเหมือนไม่ครบอ่ะ
ครับ
นะ Rolls Royce ไม่ครบ เอาละครับหลังจากที่ผมได้ config รถผมเรียบร้อยนะครับ อยากจะถามน้องเซินครับว่ารถพี่ เจ้า Cullinan Black Badge
ครับ
รุ่นพิเศษของพี่เนี่ย
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับ
ได้ครับ ผมมีตัวช่วยครับ ผมมีตัวเลข
จัดไป
ครับ เริ่มต้นด้วยเนี่ยถ้าสเปค
ตัว basic
คันนี้ก่อนเนี่ยนะครับ39ล้าน9แสนนะครับผม
39ล้าน9แสนบาท
ใช่ครับ สิ่งที่
Black Badge
พี่แมนเลือกไปเนี่ยจากภายนอกเลยเนี่ยมี coach line นะครับ
Coach line
coach line
สองเส้น
สอง
สีแดง
double coach line ครับอยู่ที่ 600,000 บาท
600,000 บาท
บวกอีก 600,000 บาทครับ
นะครับไปแล้วนะครับ
เบาะหลังนะครับ Cullinan Welling Suite อีก2ล้าน8นะครับ
เบาะ หลัง 2ล้าน
บวกอีก2ล้าน8แสนนะครับ
นะฮะแล้วก็
แล้วก็บวกกับ Starlight
Starlight
Shooting Star ครับอีก 2 ล้านนะครับ
Shooting Star อีก 2 ล้าน
แล้วก็มีเรื่องของ Bespoke Interior ด้านใน
Bespoke Interior แดง
800,000 ใช่ครับ อีก 800,000 บาทนะครับ
จัดเต็ม อีก 800,000
เครื่องเสียงครับเป็น Bespoke Audio อีก1ล้าน2 แสนบาท
เครื่องเสียง Bespoke Audio
ใช่ครับ
1ล้าน2แสน
ใช่ครับผม หมดแล้วนะฮะ ที่ดูคร่าวๆหมดแล้วครับผม
หมดแล้วนะ
อยากดูตัวเลขไหมครับพี่แมน
เท่าไหร่ครับ ว่ามาเลยครับ
อยู่ที่ 47ล้าน3แสนครับ
47ล้าน3แสนบาทนะครับแหมก็ถือว่าเพิ่มมาอีกสักเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ ประมาณ 7 ล้านครับ option
7 ล้านกว่าบาท option เบาๆ
ครับ
นะครับเราจะได้รถเมื่อไหร่ฮะ
ก็ถ้าสั่งณตอนนี้นะครับ <laughs> พี่แมนสามารถรับรถทันในไตรมาส1ปีหน้า
อ๋อก็ไม่นานมาก
ใช่ครับ ไม่นานมากครับผม
นะ อันนี้คือการแสดงนะ <laughs> แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นรถ
ครับ
นะครับของเราเหมือนจริงแล้วเนี่ยตามความฝันของเราเนี่ยอยู่ในจอแล้ว
ใช่ครับ
นะครับวันหนึ่งมันอาจจะได้มาจอดอยู่ในโรงรถที่บ้านเราใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณครับน้องเซินครับที่ได้มาช่วยพี่
ครับ
config อีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมป๋าแมน Luxman Thailand กับน้องเซินครับ
ครับผม
ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ
นี่
ได้เลยครับ
ปึ้งนะครับ
ดึงออกมา
นี่นะครับร่ม Rolls Royce ฮะ
ครับ
โอ้โห
จริงๆร่มเนี่ย
สวยงาม เป็นผ้าพิเศษ
เป็นผ้าพิเศษครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแจ้งคือพี่แมนลองเปิดใช้ดูนะ
เปิดใช้ดู
คือแค่แม้แต่ร่มเนี่ยเรายังคิดให้ effortless คือใช้งานง่ายครับ
นี่ต้องดึงตึกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช้งานง่ายก็คือมันจะมีที่จับตรงนี้ครับพี่แมน
กด อ๋อไม่ได้จับ
ตรงนี้ที่จับ
อ๋อไม่ได้จับ
ปกติร่มปกติต้องดันไปให้สุดใช่ไหมครับอันนี้พี่แมนดันแค่นิดเดียวเองครับ
เออ อ๋อดันนิดเดียว
ครับเนี่ยครับ
อ๋อนิดเดียว
ใช่ครับ สุดแล้ว
ปกติร่มมันจะจูดดันไปไกล
ใช่ครับ เนี่ยทำให้
อันนี้แค่นี้เอง
effortless มากครับ ใช้งานง่าย
สุดยอด
ครับ
คันเท่าไหร่
คันละ40,000
40,000ไอ้ต้นลดลงเหรอ เมื่อก่อนแพงกว่านี้นะ
ถ้าเป็น standard นะครับแต่ถ้า bespoke ก็เพิ่มขึ้นผมปิดให้ครับ
เก็บไง อย่างนี้เรา ไม่ซื้อรถได้ไหมซื้อแต่ร่มได้ไหม
ต้องใช้เลขตัวถัง
<laughs>
ใช่ครับในการสั่งร่ม
อยากได้ร่ม Rolls Royce ไม่ได้นะฮะใช้นิ้วใช่ไหมฮะ
ใช้นิ้วครับ โอ้โห
มันเท่จริงๆ
มันเท่จริง